วันที่อะไรไม่แบบว่ามันล็อกวันไว้ที่บางทีอะไรอย่างนั้นนะมันคือมันเป็นวันดวงไว้เนาะ มีก่อให้กูป่ะเพื่อน488
ไม่มีเลย
เซ็งไหวจะไปหา
เพื่อนไปดูหมูได้ว่าหมูคนเลี้ยงเยอะเหมือนเดิมปะ
เยอะเยอะเยอะมากเยอะกว่าข้างล่างอ่ะข้างล่างงอมจัดเลย
ไปดูดิ
เยอะ เดี๋ยวพาไป ขอโทรหาเด็กกูก่อนว่าเด็กกูอยู่นั่นไหม
ให้ทายคือก๊อตคาย
ใช่ใช่ ฮัลโหลครับอยู่ไหนอ่ะ
ครับว่าไงครับ
อยู่ไหนครับ
โตบ้าครับว่าไง
เดี๋ยวไปรับพาไปดูหมูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
เดี๋ยวไปรับนะครับ
ได้ครับได้ได้
เสียงอย่างแมน เขามีแต่คนดูบอกว่าเขาเป็นกระเทยเหรอวะ
อย่าบูลลี่ที่เสียงคนดี
เออ
ที่เสียงคน
ดูเสียงเพื่อนกูดิ
ดูเสียงเพื่อนกูดิ
เสียงหื่น
ไม้อ่ะพี่
มาอีกไม้ก่อน ว่าจะไม่ละตั้ม
9หลังหนึ่ง
ล้านหนึ่งมีใครรับไหม แดง
เนี่ย oppo เนี่ยพี่คุย oppo เลย
รอ
น้ำเงินล้านหนึ่งน้ำเงินล้านหนึ่งน้ำเงินล้านหนึ่งมีใครรับป่ะ
ผมให้แล้วนะผมให้แล้วนะ
ครับเรียบร้อย
น้ำเงินล้านหนึ่งรับไหมโป้
รอตามกับพี่ลัง
ไอเล็กกับผม
เดี๋ยวกูค่อยให้กูก็ได้ถ้าเสียเอาป่ะ
ไม่เอา
มีใครรับกูไหมน้ำเงินล้านหนึ่ง
200,000รับไหมครับ
เพ200,000รับครับ
พี่ต๊อดจะพึ่งดิพี่โอ้
ไม่ว่าขอเงินคืนกันไม่ได้เฮ้
โอ้โหพี่ต๊อดแทงกันได้เลย
ฮัลโหลครับคุณก๊อตคายไปครับ นี่ลงนี่ ขึ้นมาครับ
นี่ไงกูนี่ไงบ้าง
เพสาม
เพสาม
อุ้ยไอ้งอกนี่มาด้วย
แดงนะอย่าเพนะแดงนะกูบอกให้นะถ้าอันนี้แดงเด้อ
ผมเพสามครับเสื้อดำ
ตามแดงล้านตามแดงล้านช่วยล้านหนึ่ง
ฮะไม่เอา
แดงล้าน
แดงล้านอะไรมันมีแต่คนแทงสองบ้าโป้เลย
กูว่าเดียวโดนนุกบีซีเข้าหลังอีกอ่ะ
มันจะโดนนะนี่
ไม่โดนหรอก
6 4ครับพี่
โอ้ไม่ไหวว่ะ
นี่น่ากู
ไม่โดนครับยงยุทธ ขึ้นมาดีเขาไปไหนของเขาวะ
อยู่นี่ไง
ไม่น้องผมมันเขาไปไหนของเขาไม่รู้เนี่ย มึงไปไหนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยไม่ขึ้นรถมาล่ะ ฮัลโหลครับ
โอเคครับพี่
รถใครอยู่ไหมครับเนี่ย
ครับว่าไงครับ
เพื่อน มัด
ครับ
มึงถามเขาดิไอ้ที่บอกจะเมื่อวานนี้ที่บอกว่าจะ มาหาที่โคราช
อะไรเขา ก็ไปหาได้นะ
เห็นไหมเพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยกูชอบอย่างเงี้ย <laughs> มึงเป็นไรอ่ะกูหลอก
เฮียกูขำเฉย
นี่ล้อเล่นหลอกผมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะครับไม่
เพื่อน
ป้า
อยากได้อย่างเงี้ย
ก็คุยกับเขาไปสิ
มากี่วันครับถ้ามา
หึ
มากี่วันครับ
ต้องดูอ่ะครับว่าว่างกี่วัน แต่มันจะเปิดเทอมแล้วอ่ะเรียน2 วันนะดิ
ขออนุญาตความไปด้วยความเร็วแสงนะ วันนี้ไม่เลี้ยงหมูเหรอครับ
เลี้ยงไปแล้วครับเลี้ยงไป2 รอบ
และอยาก
ก๊อตคายนี้มันราอูชัดชัดมึงเจ็บดากแน่
ลาอูคืออะไรวะ
อันนี้จะมาหาเพื่อนผมจริงไหมครับผมอยากรู้
ครับได้ครับแต่ไปก็ได้ไปเที่ยวไง
เออเขามาเที่ยว อยากมากี่วันครับ
แต่ไม่กลัวโดนผมถามไม่กลัวโดนล่ำนะครับ
คืออะไรนะครับขออีกที
ล่ำ
คืออะไร
ล่ำให้ครับแบบร้องไห้อะไม่กลัวร้องไห้เหรอ
พี่คิดว่าใครจะต้องร้องอ่ะ
โอ้ย
เอาไป 3,000 ครับพี่ชายมาลี
3,000จริงไหมนี่โอ้30
ตอนร้องให้ฟังหน่อย ก็
ว่า
ร้องให้ฟังหน่อย
มันไม่กูจะร้องให้เขาที่ให้คนเดียว เนี่ยถ้าเขาสมมติมาปุ๊บกูรับเขามาเนี่ย
เพื่อนผมมาร้องอย่างนี้นะครับ หมู <laughs> คุณไม่ต้องตกใจนะถ้าเวลาไปหาเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมมาร้องอย่างนั้นอะ
ฮัลโหลครับอยู่ไหมเนี่ย
ครับอยู่ครับอยู่
แล้วอยู่กี่วันครับ
อยู่ ไม่ต้องดูอะครับว่าเรียนวันไหนบ้าง
งั้นเดี๋ยวไปเองก็ได้ครับ
หนูอยู่กับน้อง2 คนนะดิ
อ๋อ
ใช่ใช่
เรียนเท่าไหร่ครับเนี่ยถามได้ไหม
อยู่ เดือนหน้าย้ายไปรังสิตแล้วครับ ต้องไปเดือนหน้า
มันจะไปหาเสืออยู่เหมือนกันนะ
คุณเลี้ยงน้อยลงแล้วเพราะว่าเหมือนเขาเอาเงินออกใช่ป่ะเงินออกเยอะ
อะไรนะนู่น นี่ อ๋อ ทำไมมันเปลี่ยนไปวะ เขาอะไรออกวะ
ไม่คนเลี้ยงน้อยลงเพราะว่าเขาเอาให้เงินมันได้น้อยลง
เอ้า
จาก2,600เหลือ2,100
ทำไมอ่ะ
ต่อตัวเหรอ
ใช่ครับต่อตัวใช่ใช่
เลี้ยงผมเลี้ยงผมบ้างได้ไหมอะ
เอ้ย ต่อเนื้ออันหนึ่งอ่ะ
เลี้ยงผมบ้างได้ไหม
หนูจะเลี้ยงพี่ยังไงนี่
เลี้ยงโอ้โห ใช้ผิวสีอะไรเนี่ย
41ครับทำไมอ่ะ
อ๋อชอบสีนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่มันเท่ดิ
แต่พี่ชอบสีสี่มากกว่ามันสวยดี
ฮะ อะไรคือสี่สี่
สีสี่ครับสีสี่
อ๋อ
รออยู่นี่เอ๊ะเขาไอ้ดับรอผมแป๊บนึงนะเพื่อนเราไปอยู่ตรงพวกไอ้ตั้มเลยพวกไอ้ตั้มนาเมะเลยเพื่อนเร็วรีบลงมาโกไอ้ดับเพื่อน
ได้ครับได้
ไปเลย
ลงมาก่อนกูอุ้มกูอุ้มกูอุ้มมาเร็วๆลงมาแป๊บเดียวกูอุ้มเร็วๆ30 วิ
ไปเอาไม่ไป มึงก็ไปดิมึงก็ไปก่อนเลย
กูไม่ไปถ้ามึงไม่ไปกูไม่ไป
อ้าว มันจะไปเล่นทำไมให้มันเสียของเสียเวลา
ไม่ไปเมะมัน
เสียชีวิต ไปนั่งรอนอนเปื่อยนะ
ขอบคุณครับรักตานะครับ โหเซ็กซี่ซิกอะ เพื่อนกูเอาจริงอะเนี่ย
ข่าวเด็ดโหนกระเต็งเร็วๆนี้สตรีมเมอร์ดังหลอกสาวสองไปเซิงออกโดนคดีพรากผู้เยาว์
<laughs> พ่อมึงอะ
คนเนี้ยเหรอ
ใช่เฮ้ยอันนี้กูข้องใจแล้วกูถามเขาได้ไหมวะ
ถามเลยถามเลย
มันอาจจะแบบแรงเกินไปไหมอะ เลยมันไม่น่าหรอก
ถามแล้วถามมาเลยถามมาเลย
เออไอ อันนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ
<laughs> พี่คิดว่าหนูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะ รูปก็น่าจะเห็นนี่มันยังไม่ชัดอีกเหรอ
มันต้องไปดูใกล้ๆอะครับ
อ๋อ หนูว่าในรูปมันก็ชัดแล้วนะ
ไม่รู้ว่ามันของจริงหรือของปลอมด้วย
พี่ลองถามคนดูพี่ไหม
ได้ครับ
หนูว่าแต่ละคนก็น่าจะแบบว่า เป็นฟืนเป็นไฟอ่ะ
<laughs> เป็นฟืนเป็นไฟ แล้วมันอันนั้นมันของจริงของปลอมเหรอครับ
อะไรอ่ะหมายถึงอะไร
ในรูปอะครับ
ของจริงทั้งตัวครับ
ขออนุญาตไปหาความเร็วแสงนะ ผู้ชายเหรอ เยี่ยยิ่งกว่าเต่าขนองอีกวิ่ง210ไปเลี้ยงหมูกันไหมไปเลี้ยงหมูไหมครับ
มันนานนะ มัน ห้าตัวก็ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เพื่อนรอได้เหรอเพื่อนไม่ชักดิ้นชักงอเหรอ
กูรอเขาได้ รอได้ครับรอได้ เป็นไรกันเนี่ยมึงเป็นไร เออแล้วมีคนเป็นพระที่ไปชอบคุณนี่คุณไม่ชอบเขาหรอ
มึงเจอแน่สมชายเพื่อนรัก
อืม ไม่ชอบอ่ะหนูไม่ชอบคนหน้ายื่นเลย
นายยื่นยังไง สมชาย
แล้วก็หน้ามันยื่นอ่ะก่อนที่มันจะเปลี่ยนหน้า31อ่ะมันหน้ามันยื่น
อ๋อ พี่เปาไม่อยู่มาบอกเลยล่ะ ขึ้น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 เพื่อนขึ้น อันนี้ลูกเมลบีนี่หว่าใช่ลูกเมลบีไหมครับ ฮาตมอยู่กับใครอ่ะ
อะไรนะ
อยู่กับใครอ่ะ
ไม่เขามาไม่รู้ ชื่อปลาทูอะ
พาไปดูแมปล่าง เรียวเติร์กเหรอวะนั่นน่ะ แก๊งสีส้มอ่ะชื่อแก๊งอะไรวะ
ใช่พี่อาจอาดีเอ้ยไม่ใช่ที่เจอกันกับเราใน airdrop ไง
แก๊งอะไรล่ะ เรียวเติร์กไปไหนวะ
เอาเวจีพี่
คนดูแล้วเรียวเติร์กหายไปไหนวะ
RVG
แล้วเรียวเติร์กอ่ะ
ไม่รู้
แก๊งเรียวเติร์กหายไปไหนวะสกุลเรียวอ่ะ แล้วเวลาฟาร์มคุณไปฟาร์มหมูตรงไหนครับข้างนอกเมืองหรือในเมือง
มันข้างนอกเมืองไงตรงนี้มันได้เหรอตรงนี้มันยังเป็นสะพานอยู่เลยนะ
ก็นั่นแหละชอบมาฟาร์มตรงไหนล่ะ
ตรงนี้มันฟาร์มไม่ได้มันแค่เป็นทางเฉย
ฟาร์มได้ก็เมื่อวานนี้คุณวันนู้นคุณยังไปฟาร์มเลยไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ๆไม่ใช่อันนั้นมันเกาะไงอันนี้มันแค่แบบว่าเป็นทางไปเฉยๆเนี่ยเห็นไหมมันไม่มี pig limit ขึ้นมันเลี้ยงไม่ได้
ไหน pig limit คือยังไง
ก็คือตรงข้างล่างไงที่บอกจำนวนหมูอ่ะ
ไหนวะ มันมีคนไปไหม
มันไม่มีขึ้นตรงกลางจอหึ
มันมีคนไปไหม
ไม่น่ามีนะหนูไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตรงเกาะมันไม่มีขายข้อหมูแล้วอ่ะ
ก็ไม่ต้องไปแล้ว มันก็สรรหาทำเนาะไอ้เหี้ย ว่าหายฟ้ากันตัวนึง มันเลี้ยงได้ไหมเขาไม่เลี้ยงกันวะมึงว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอะกูก็ถามมึงตรง
จ้องจะสีหมดไม่สนลูกใครบายทอดใคร49 5หวังสีหญิง
เฮ้ยมันไม่รับสายกูล่ะ เหมือนมึงไม่หิวอะ จริง แล้วเขามีไม่มีแฟนเลยใช่ไหมครับเนี่ย ตั้งแต่เล่นมา
ไม่มีครับไม่มีเลยไม่มี
เห็นไหม
มีไม่ ถ้าตั้งแต่เล่นมาก็มีครับแต่ว่ามีไม่ได้มีในประเทศแบบโลเบีย
มีข้างนอกเหรอ
ส่วนใหญ่มีข้างนอกใช่ใช่ใช่
ชิบหายแล้ว
มันไม่ใช่ roleplay อะมันจะเป็นพวก boxing อย่างเงี้ย
โอ้โห
นึก feel ออกไหมแบบอีเรียวอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ข้างนอกหรือข้างในครับอีเลียวอะไรเนี่ย
มันก็เป็น มันก็เป็นประเทศนี่แหละครับแต่ว่ามันเป็นแบบประเทศ boxing อ่ะ
โอ้โหมาจาก boxing เองกูว่าแหละ
จะหาไปเลยพี่
ทำไมอ่ะ
มันมีแต่ snake อ่ะ
snake เหรอ
เออ
มันไม่น่าจะขึ้นอยู่กับสังคมหรอกมั้งมันขึ้นอยู่กับบุคคล อะไรแบบเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
มันเป็นอย่างนั้นพี่เชื่อผมเถอะ
ใช่เหรอวะคนดู
มันไม่มีใครดีไปทุกคนหรอก
เออเหมือนแล้วคุณล่ะครับ
อะไรครับ
แล้วคุณน่ะมาจาก boxing เหรอ
อืม ก็มาจากประเทศเดียวกับคุณนั่นแหละครับ หนูว่าพี่ก็น่าจะรู้อยู่นี่
<laughs> อ๋อไม่รู้
อืมโอเคไม่รู้ก็ไม่รู้
แหมมาจากประเทศเดียวกับพี่ เอาจริงๆพี่ไม่รู้
อืมแต่หนูว่าคนดูพี่ก็น่าจะพูดเยอะนะ หนูว่าเงียบปากไม่เป็นหรอก
กาโตะ
พวกเนี้ย
โอ้เงียบปากไม่หรอก เออ
โอ้โห
นี่อยู่แก๊งไหนอยู่แก๊งไหนอะกาโตะ
ข้าวใครอ่ะ
พี่มีข้าวขายต่อผมสักกล่องไหมพี่
ไม่มีเหมือนกัน
จะรู้เรื่องปะ
ใครอ่ะกาโตะ ใครข้างหลังอ่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ถ้าเสียงเขาเป็นอย่างนี้น่าจะดีนะ
โอ้ไม่คุยด้วยละ ก็
โอ้โห
พ่อเองไปไหนลูกยายอ่ะ
อีนี่มันลายด่าคนดู
เออแล้วพ่อเองไหม
อะไร เขาไม่ได้ไลาย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมหรือว่าชอบแต่งแบบนี้
ทำไมต้องเปลี่ยน
ไอตักเขาภาวนาไม่อยากเจอคนเย็ดไม่เป็นนะมึง
เดี๋ยวเอาตอนแรกซ้อมผมไปแบบหนึ่ง
ทำไมอยากให้แต่งแบบไหนอ่ะ
ไหวหรอ
ใช่เหรอ เขาบอกว่ามีคนมาฝากบอกว่า
โตะเดี๋ยวมา
แล้วกูรำคาญแล้ววะ
แป๊บนึง
มีอะไรอะภาวนาไม่อยากเจอคน
มึงลงรถกูไปเลย
ไม่เป็นคืออะไร
<laughs> ทำไม
ชื่ออยู่นั่นเลยอะ
ทำไมอะภาวนาคือยังไง
ทำไม ก็ภาวนา
สวัสดีครับ
ทำไม
ครับ
บอส
อ๋อฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
ครับ
<laughs>
เออสุด
ไม่เป็นตำรวจแล้วเหรอครับ
อ๋อไม่เป็นแล้วครับ
สวยมีหวานใจไหมครับเนี่ย
เออ
ไม่มีครับ
ว้าผมโสดเหมือนกันครับ
อุ้ย
เอาดี
จริงครับ
ไข่วะ
สุดสวยพอจะแบบไปแบบผมพอจะแบบ เป็นหวานใจได้ไหมครับเนี่ย
ตรงสเปคเลยครับเนี่ย
ขึ้นรถเลยครับรู้มือเลย
ฮะ
แรงด้วยดิ
<laughs>
คืออะไรวะ
สุดสวยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อกัดคายครับ
อ๋อ ยืนกับใครครับเนี่ยกับหวานใจเหรอ
กับ ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ในสถานะไหน
ฮะ
โอ้ย
อาจจะเป็นพี่น้องมั้ง
โอ้โหเธอเจ็บจี๊ดอ่ะ
<laughs>
อะไรวะกูเจออะไรอยู่เนี่ย
จะไปเปลี่ยนไหมครับเสื้อผ้า
ไปครับไปครับ แต่งเป็นผู้เป็นคนนึงเฮ้ยมึงแต่งอะไรก็ไม่รู้เว้ย แบบลองแต่งแบบน่ารักน่ารักให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
แต่งไงอ่ะมันจะเข้าหรอ
เข้าครับ
แต่หนูแทนที่ใครไม่ได้นะ
ฮะ ไม่ได้แทนที่ใครครับหมายถึงไปแต่งตัวครับลงถึงแล้วครับ
อ๋อ อ๋อได้ครับได้ครับ
อีเมื่อกี้ใครอ่ะ
หน่วยกำจัดอสรพิษทีมงานทัวร์ลุงลีพร้อมทำงานแล้วนะปากแจ๋วด้วยอีนี้
หน่วยกำลังจัดอสรพิษทีมงาน โอ้โห อะไร ใคร
พี่ชายใหญ่พี่ พี่ชายใหญ่ครับอุ้ยรถโคตรเท่อะพี่
ว่า เออเขาเป็นทอมหรือเปล่าวะคนเมื่อกี้อะใช่ปะ เขาเป็นทอมหรือเปล่าวะ อ๋อ แต่เสียงแม่งเหมือนผู้หญิงเลย หาเจอคนมันยากจังวะ แล้วเพื่อนกูเหม่ออะไรนักหนาเนี่ย เพื่อน เพื่อนกูตอมอไอ้เหี้ย โคตรขาพี่คนไหนคนไหน มึงดูการแต่งตัวของมันนะ